โอเค
โยสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับต้าTARROCKRED Channel นะครับ วันนี้อยู่กับในเซิร์ฟสมัยขับ ในมินิเกมที่มีชื่อว่า
ไฮโย
agar.io in Minecraft
อันนี้ เรามีคนดังมานะพี่แท็กเกอร์ทุยไม่ใช่
ตัวจริงนะครับ ตัวจริง
ใครๆก็ไม่เชื่อหรอก
ไปเริ่มเล่นเลย
มากด1 2 3มา
ปุ๊บมา
โอ้ย
เดี๋ยวจะกินคุณต้าเขาให้ดู
กด แป๊บนึงนะ โอเค
นี่จุบกิน
เฮ้ย ทำไมกดอ๋อ มา
ตายอยู่ไหน ปุ๊บมา
ตัวสีเทาตัวสีเทา
ไหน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  อ๋อเห็นแล้วเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยอย่ากินนะ โหเอ็กดาร์กชาโดไปไกลแล้ว
เดี๋ยวกำลังจะกินตัว
มับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย90
มีคนมามีคนมา
โอ้ยเฮ้ยข้างหลัง
หนีแป๊บ เอ้าเฮ้ย
มองหลังก่อนมองหลัง
โดนแล้ววะ โหตัวสีเขียวเลย
เห็นตาแล้วอันนี้ตามาเอื้อ ใครกินวะ
โอ้เอ้าบอสตายเหรอ
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
อืม เออต้องปรับ render ให้สูงขึ้นหน่อยมองไม่ค่อยเห็นเหมือนกัน โหปรับแค่ มา เอออันนี้อยู่ในเซิร์ฟอะไรนะบอสลืมบอก
สมัยครับ
MC Smile Club นะ
ทาง ตึ๊ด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 
เฮ้ยนี่ไงบอสเจอบอสแล้ว
อยู่
บอสบอสนี่
เอ้ยอย่ามากินอย่ามากินย่อ
บอสบอส
มองหลังก่อนย่อมีเท่าไหร่วะ นะกินเหรอกินเหรอ
ไม่ กินหรอกเอ้า
นี่กินแม่งเลย
ก็บอกว่าเป็นไม่กิน
มันเข้าไปกินเอง
ใช่เหรอ
เออ
จริงเหรอ
ก็แกเดินเข้ามาพอดีอ่ะ
เฮ้ยเจอคน มา
ไปเลี้ยงตัวก็ได้นะเว้ยเลี้ยงตัว เอื้อ
อันนี้คือ
ชุบ
ปิดเพลงใช่ไหม
ต้าตัวสีอะไรอ่ะ
ตัวสีฟ้า เฮ้ยเมื่อกี้มันเห็นบอสใช่ปะ
ใช่ใช่
เฮ้ย
เฮ้ย กำลังเปลี่ยนสกินอยู่เลย
ตายเหรอ
เออ
มา กินกิน
ใส่หัวดินน่าหัวดินด้วยหัวดิน
เออ ใส่ไงวะ เฮ้ยไม่น่ามาอยู่ตรงนี้เลย
กดหัวรูปหัว
กดรูปหัว อ๋อ
ใส่
มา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  ตอนนี้เรากำลังทำการค้นหาบอสนะ
วู้ฮู้เวลขึ้น Unlock Hat มีคนตามมาวะ
มับกิน
สเต็ปเทพเว้ยเดินถอยหลัง
ยิ่งตัวใหญ่ขึ้นยิ่งวิ่งช้านะครับ
ใส่หัวยาแหละ Unlock Hat
เฮ้ย อันนี้มัน เสียงจังหวะเพลงไอ้นั่นเปล่าวะ ใช่นะ
มันเป็นเสียงเพลงฝรั่งนั่นแหละ
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่เพลงฝรั่งแล้ว
แต่มัน
เพลงไทยแน่ ใจใจปวดใจใจ อ้าว เธอนี่กัน ก็เธอไม่รักคนอื่น ใช่แน่ เพลงไทย
ใช่ใช่เพลงนี้ใช่
บางทีเรานั้นเข้ากันได้อย่างไรที่น้องนั้นก็รู้ว่าในวันหนึ่ง คนที่รักของเรามาถึงทางตัน เธอและฉัน เรา โอ้โห อะไรวะ เมื่อกี้ที่กินได้อยู่แล้วอะเซ็งเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตูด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 จะไปแล้ว เนี่ยกินคนนั้นดีกว่ากินคนนั้นกินคนนั้น
อ้าวเฮ้ย
จะไปกิน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กระตุกนิดนึง
เฮ้ย พี่แท็กเดิน พี่แท็กเดิน พี่แท็กเดิน
ไหนไหนไหนพี่แท็ก
จริงๆเนี่ยพี่แท็กเดิน
ไหนวะ ไหนวะ
เนี่ยเห็นปะ
พี่แท็กเข้ามาเล่นปะพี่แท็กเข้ามาเล่นปะ
ไม่ได้เข้า เนี่ยพี่แท็กเดิน
บอกให้พี่เขาเข้ามาเล่นดิ
<laughs> ไม่รู้เขาเล่นคอมอยู่เปล่าหรือว่ามันเป็นตัว
จะกินพี่แท็ก จะกินเว้ย ไม่เป็นของพี่เขาเล่นนั่นแหละ
เขาเปิดคอมไว้ตลอดเลยเหรอ
น่าจะ ไอเอ็มซีเสกสินแม่งเปิดคอมไว้เป็นเดือนอะ
โอ้โห ค่าไฟนี่สูงเลยนะ
โอ้รวยจะตาย
ไม่มีคนใหม่
ตึง
แต่เรานั้นเข้ากันได้อย่างไร
ตึง ตาดูสกอร์ดิ 374
ทำนอง ใคร
สกอร์กูอะ
คนที่รักของเรามาถึงทางตัน เธอและฉัน เรารักกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฉัน
เกือบโดน นี่ใคร เฉียบเรียบร้อยหนึ่งศพ
จะเปลี่ยนแปลง มันได้ดัดเสียงก่อน <coughs>
เฮ้ยตัวนี้กินได้ตัวนี้กินได้ไปเคยกิน
เราสามารถดูได้ไงว่า
เฮ้ยตูดรู้สึกว่าตูดนำ
เราสามารถดูได้ไงว่าเราจะกินตัวไหนได้
ดูข้างบนน่ะ บนหัวมันอ่ะจะมีเขียน ตัวเลขอยู่
บอกว่าสกอร์เท่าไหร่อะไรตรงนี้ประมาณนี้ใช่ไหมโอ้โห
ปึ๊บเรียบร้อย600เนตานี่หว่า
ปาดหน้าเฉยเลย โหสีม่วงสีเดียวกับกีฬาสีบอสเลยอะ
<laughs> ใช่แล้ว
สีม่วง
แข่งจบไปเมื่อเช้า
สีเขียว
สีเกสีเก
สีเขียวชนะต้องสีเขียวต้องชนะ
ครูประจำชั้นเลือกสีเก
เออทำไมชอบสีม่วง บอสบอกว่านี่พรสวรรค์เลยใช่ไหม
จะกินตัวนี้
แล้วแฟรงค์อะแฟรงค์สรุปเป็นไงบ้าง
ไอแฟงอยู่ห้องหนึ่งมันไม่มาโรงเรียนไว้วันนี้
รู้แล้ว น่าสนุกนะ เห็นมันอารมณ์ดี
มันบอกได้ย้ายจะออกนรก
<laughs> เจอปี
กูว่าเชอร์เขาก็โมโหแค่วันสองวันแล้วก็ เนี่ยตอนกีฬาสีเชอร์แม่งก็เป็นคนนางฟ้าแหละ
นางเฟ้อดิ อยู่ไหม
เพอเจอดินางเพอเจอ
<laughs>
ปิ้วปิ้วปิ้วโยนเลี้ยงดิโยนเลี้ยงตัวดิ
เฮ้ยบอสบอสบอสยา
แกตัวไหนอ่ะเดี๋ยวแบ่งตัวให้
เมื่อกี้เห็นอยู่แล้วหนีเลยอะแล้วนึงเดี๋ยวขอตามหาแป๊บ
แต่ดีนะในนี้แม่งแยกตัวไม่ได้
แบ่ง มันแบ่งตัวกด
เฮ้ย เฮ้ยพี่แท็กเข้ามาเว้ย
เธอบ้าง
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เอาแอน
เพลงมูนไฟเว้ย ไอสัตว์นี่มึงจะกินกูให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยเพลงนี้เคยฟังนะ
ปึ๊บ
แต่ยังร้องไม่ค่อยได้
เอ้ยมันจะกินกูให้ได้เลยเว้ย ต้าช่วยหน่อย โดนบีบ ไอ้ต้าโดนบีบเอือด
ทำไม
เฮ้ยอืดอืดโดนบีบเว้ยเอือ
ข้างหลังป่ะ อ้าวตาย
โหสกอร์1,000แล้วอ่ะโดนบีบ
เฮ้ยดูหน่อยใครเข้าห้องทอล์กมา
อ้าว
เดี๋ยวผมกะว่าจะแจกท็อกเอ้ยลิงก์ทอกทอกไว้
เฮ้ยเฮ้ยพี่แท็กเดินเฮ้ยพี่แท็กเดิน
ใต้คลิป รู้แล้ว มีไหมแล้ว
แล้วก็หยุดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนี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  เฮ้ย ไปกลางดีกว่า
ตึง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 
ไอ้เนี่ย ไอ้นี่
มีเกมอะไรบ้างวะ เล่น Survival Game ไหม ตายยัง
ยัง ไปเล่นไมเพกป่ะล่ะ อยากเล่นไอ้นี่
เอ้ยเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน ไมเพกมันแหลกโปรเยอะด้วยเล่นเซิร์ฟนี้แหละแบบเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน
เดี๋ยวดูก่อนวันนี้เกมใน MC สมัยขับเพิ่มขึ้นป่ะ
ก็มีอากาแค่นั้นเลย ตายยังนะ กดออกมาเลยก็ได้ไม่ต้องรอตาย
อันหนึ่งอันหนึ่ง
เนี่ยพี่แท็กเดินเว้ย รู้สึกพี่เขาจะลองระบบนะเว้ย
เออเหมือนกันใช่ รู้สึกเหมือนกัน
นี่บล็อกล่องหน
โอเคตายละ
โอเคออกเลยกดนาฬิกาออกเลย
อ่ะคลิปนี้จบยัง
โซโว
จบยังสำหรับ A R
ยัง ยาวๆเลย
ยาวๆเลยนะ
โซเวโวเลย เดี๋ยวเปลี่ยนเซิร์ฟเดี๋ยวค่อย ไปโซเวโวเลย pickaxe รูป pickaxe
รูป pickaxe
pickaxe เพชร
Survival Server มันคืออะไรอะ
อ้าว มาอยู่ที่ไหนวะ โซเวโวเกมอะ
ไม่เอา ไม่ชอบ ไม่หนุก
ทำไมอะ
ไม่ค่อยชอบ ไปเล่นอันนี้ดีกว่าอาก้า
เล่นเลย เล่นเลย
อาก้า ชอบดิ
อ่า
มาปึ๊บโอเค
login ก่อน
เดี๋ยวอันนี้เสร็จแล้วไปเล่นไม้เพกเนาะ
โอเค โอเคโอเค แมวไม้เพกไปเสกสินเลยเบดวอล
เดี๋ยว เบสบอลเบสบอล คือเขาอาจจะดู
นี่กี่นาทีแล้วนี่กี่นาทีแล้ว
11 นาทีคือเขาอาจจะดูนี่ไงสกายวอลแบบทีมอะ
อาจ เดี๋ยวทีละคลิปอาจจะอัด15 นาที ตาอาก้าอัด ประมาณ15 นาทีเนาะแต่ละคลิปอะ
แล้วแต่
ประมาณ15 นาที นี่ใครเนาะยืน AFK แดก
เพลงโคตรเพราะอะ
อ๋อเดินถอยหลังยังไม่แบบ ฟึบมาเปลี่ยนเกียร์มา ให้ข้ากรีนซะดๆอ๋อ
โอ๊ยโอ๊ยเกือี บโดนมับกินเลย
โอ้โห นี่เดินถอยหลัง มาเดินเฉียงอ้าวยืน AFK เสร็จสิครับ ปูนติดในตัด นี่เรียบร้อย หลบ ไอ้นี่อีกแล้วอะไรวะ ถ้ามากินกูให้ได้เลยมึงดูไอ้ตัวสีเทานะตาอย่าอยู่มุมแล้วเว้ยมันจะมากิน
โอ้ยเห็นแล้วเห็นมาแล้วเห็นมาแล้วไม่อย่าเดิน
ตัวสีเทา เออ เนี่ยพี่แท็กเดินอีกแล้ว
เขาเดิน ลองระบบเปล่า
ว่าลองระบบ
เฮ้ยทำไมเหรอ
พี่แท็ก พี่ แท็ก เล่น ดิ ครับ
พีทแท็ก
โอ้ หนูหนูหนู เล่นมาเข้ามาปะ
ลองดูดิโอ้โหเอ้ยอือหือ อืมสัก
ยิ่งดึกคนยิ่งอ่อนเยอะ
เซิร์ฟอะไร
เจิมนี่แหละ
ใช่เหรอ
เอื้อ
ขอดูหน่อย
เขาก็ไม่เดิน
อืมผมนี่หลบเลยครับจังหวะนี้
สแปมไม่ได้ ปุ้ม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 
นี่ หลบอย่างสเต็ปเทพ
วันนี้ไปกีฬาสีไม่รู้ไปทำอะไรไปนั่งเล่นเกมอย่างเดียว
เออเหมือนกับไม่ได้ทำอะไรเลยอะ จริงๆอันนี้พูดจริง
FK อ่ะ FK อ่ะ
เฮ้ยทำไมมันวิ่งโคตรไวใช้โปรปะเนี่ย
ไม่มีมันไอ้นี่มันวิ่งไวเพราะว่ามันตัวเล็ก ตัวเล็ก
โอ้ยโดนเฉียวๆแค่นิดนึงก็โดนนะ
โอ้ยกระตุก
เฮ้15 นาทีแล้วบอส
โอเค
โอเคนะสุด
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
ในเบสบอลนะมันก็อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆสำหรับอาร์คเอ้ยสำหรับอะไรนะ อาก้านะครับเดี๋ยวไว้เจอ
agar.io นะครับ
กัน part หน้านะสำหรับคลิปนี้นะผมสวัสดีครับ
ครับ